ใครอยากปีนภูเขาไฟฟูจิฟังทางนี้ ตอนนี้ทางการญี่ปุ่นประกาศให้จองตั๋วออนไลน์ได้แล้ว เริ่ม 20 พฤษภาคมนี้ เพื่อจัดการกับปัญหานักท่องเที่ยวล้น แต่การจองตั๋วออนไลน์เพื่อชมธรรมชาติที่สวยงามของฟูจินั้นไม่ได้ชมฟรีๆ มีค่าใช้จ่ายคนละ 2,000 เยน หรือราว 480 บาท และสามารถจองตั๋วได้ครั้งละมากถึง 100 คนในการจองเพียงครั้งเดียวด้วย เมื่อจ่ายเงินเสร็จแล้วผู้จองตั๋วจะได้รับ QR Code เพื่อนำไปสแกนตรงทางขึ้นภูเขาไฟที่เส้นทางโยชิดะจังหวัดยามานาชิ นอกจากนี้ยังมีทางเลือกในการบริจาคเงิน 1,000 เยน หรือราว 240 บาทโดยสมัครใจ ซึ่งนำไปอนุรักษ์ภูเขาไฟฟูจิ บนเว็บไซต์ทางการสำหรับการปีนภูเขาไฟฟูจิเมื่อทำการจอง อย่างไรก็ตามการจองตั๋วออนไลน์นี้ไม่ได้บังคับ นักท่องเที่ยวยังสามารถไปซื้อตั๋วตามปกติที่บริเวณหน้าภูเขาไฟได้ แต่การซื้อตั๋วออนไลน์เป็นเพียงการรับประกันว่าจะได้ปีนขึ้นแน่ๆ นอกจากนี้ทางการท้องถิ่นยังจำกัดนักท่องเที่ยวให้ปีนภูเขาไฟได้ไม่เกิน 4,000 คนต่อวันเท่านั้น สำหรับเส้นทางโยชิดะเป็นเส้นทางปีนภูเขาไฟฟูจิที่นิยมมากที่สุดจาก 4 เส้นทาง จะปิดให้บริการในเวลา 16 นาฬิกาถึง 3 นาฬิกาทุกวัน เพื่อป้องกันคนที่ไม่ได้จองตั๋วนั้นแอบขึ้นไปชมดวงอาทิตย์ขึ้น โดยไม่พักค้างคืน ซึ่งอาจมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นได้ ข้อมูลจากกระทรวงสิ่งแวดล้อมญี่ปุ่นเผยว่า เมื่อปีที่แล้วมีนักปีนเขา 221,322 คน ที่ผ่านสถานีที่ 8 ขึ้นสู่เส้นชัย ซึ่งเป็นจำนวนนักปีนเขาที่ใกล้เคียงกับก่อนเกิดโรคโควิด-19 ในจำนวนนี้ 62% ปีนในเส้นทางโยชิดะ